โอกาสาโอกาสาผู้ข้าทั้งหลายได้เอาเข้าใส่บาตร
คุณไปเท่าเลิกป่ะ
สิบพันกีบ
เออ บุญยังบ้านนั่น
บุญห่อข้าวสากเฮ้ย บุญประจำปีบ้านเฮาเลยสาลูกเอ้ย
อ่า
นาหมดทุกตนทุกคนขอข้าเถิด
ปัจจยาทานังโหติ
วันนี้จะมีเพลงก็ได้ดอกบัตร ยานจะมีแล้วบัตร คือเลยจะได้ในเรื่องนี้นะ
กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนยามเช้าๆพี่น้องเนาะตื่นมื้อเช้ามื้อมื้อนี้ครอบครัวของสามีกับสิพาเดียวลงเซอร์บาทพี่น้องเนาะตอนนี้แม่กำลังเก็บเครื่องเซอร์บาทพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะน้องไซมีกำลังเอาบาทลงใส่รถพี่น้องเครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะ
โอ้ยของเจนได้มีครบได้ยามถุงเนาะ
จะเอาอะไรนี่
อ่า
บ่ได้ถุงนั้นอะไร
มีข้าวต้มข้าวนมข้าวปลา
ถุงบาทนะ
อันนี้มีถุงอันนี้นี่เอาน้ำเจงนี่นี่
มา
สอง
ซื้อแล้วบอกข้าวต้มกันนี่
เจอแล้ว
มาเยอะแยะ
มีเสื้อผู้ถงแล้วเหรอ
ได้เยอะแยะทีเดียวเลยมื้อนี้
ไปไปทุกคนไปทำบุญน้ำกันเนาะ ไปชั้นเลย
ของโกยมีผู้เอา
ไปสาวเก้าจิกก็สิลงวัดลงว่านะมื้อนี้นะ วันบาทญาติน้ำนั่นเนาะไป อย่างนี้
ไปให้
สวัสดีทุกคนไปไปไปลงวัดลงวัดมื้อนี้เขาว่าเขาดงหลายละ
อันนี้ พอเพิ่นเนาะ ปะซ่องพอเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อนายพานท่องจ่าเด้อ
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ยังอีกตุกนึง
เขาป่าเขาดงลุย ลุยป่าลุยขี้ตุ่ม
ตุกน้ำยาแบบตุกเป้า เฮ้ยจุกจุกนี่บอกเฮ้ยจุกจุกนี่ จุกหันจุกนี่นี่ จุกหันจุกนี่นี่
มื้อนี้หลานชายเฮาไม่ได้ลงนำพี่น้องเพิ่นอยู่เฮิรนเนาะ
เฮ้ยจุกจุกนี่
ลงไปก็ไม่ได้อยู่สิ ก็มีภาพไว้มั้ย
อืม จุกหันจุก
แบบมันมีอยู่แต่ซื้อเดี๋ยวมันเยอะ
ตอนนี้กำลัง ถอยรถมาแต่เฮิรน
เห็นบ่จะลั่นแกงมา
<laughs> เนี่ยนะว่านั่งอื้อ บายบาย บายบาย
อยู่อยู่น้ำพอลูกเด้อ
หอมเด้อ ให้บ่
ไปทำข้าวโพดทุกคน เงี้ยวอยู่อ้ออยู่เงี้ยวอยู่อ้อ บ่เห็นเลยอ่ะ องค์เข้าละล้านละแม่นละเข้าบูชา อยู่อยู่อยู่โอแต่มีสองธง มันกับพักยางลงวัด เพิ่นบ่มี แบบเดียวเข้าหน้าพร้อมแกน อ๋อในฉากกว้าง
ขอให้ตัดตรงไป บ้าน เออ
มื้อนี้ก็คนหลายอยู่
อาโลอันตาใส่มากแนวมันเงินห้าพันดอกไม้คนหนึ่งนอนละมือนอก จับป่าคนเงินที่บ้านบอก
นี่มันถ้าเอาเครื่องบนบาทน้ำเผือนะบ่าว
ดอกไม้คนหนึ่งดอกโดยเป็นต้นตะกร้า ได้ดังเทตวังตั้ง
มาฮอดแล้ว
ไม่เห็น
โดยว่าของท่านนั่นเป็นบุญทรงสมประสงค์เจ้า
น่าอีโรนี่เกิดนะ
อ้าวแม่มา
ที่ตั้งเจ้าความประไทยสดชื่น ให้เจ้าสุขอยู่เลยให้เงินมัน
เอาเต็ง
อันนี้ก็
เงินเฮเลยเอามาไหม
อ่าเอาเป็นภาษาท่านของมีเพิ่มผู้ละห้าพัน
เงินอันนี้แม่เงินเข้าซาก
เพิ่มกระมดมีปัจจัยอีกเจ็ดพันกีบมามาปูโมทนาโตนบุญโตนกุศล
เชลเลอร์แมวโกง แม่ไรโกง
บุญพระธาตุบ้านเฮาเนาะประจำปีเดือนสิบเพ่งพระราชาที่โลกเจ้าท่านไปแล้ว
ลงเถอะเดี๋ยวจะไปเนี่ย
เงินนี้ขอเป็นผู้ใต้ต้องอยู่ทุกส่วนฟ้าไม่ที่ไปทางใต้ขอมีโดยกลางเด้อท่านไปแล้วก็น้อยมาเพื่อตัวกันไหนนะจะลงเพื่อไปในที่มาพ่อออกหมู่บ้านในที่มาพ่อนอนที่ยันเด็กขอมีความสุขความเจริญสุขความพลังสาธุลำโลยเด้อ
เยอะเอาแต่งเต็งนี่
ป้าโทมันนี้ป้าเฮางามขนาดเสื้อก็งามคนก็งามเนาะ อ้าว มื้อนี้โม่บุญไปเท่าเลิกป่ะ
สิบพันกีบ
เออ บุญย่างบ้านเฮานี่
บุญห่อข้าวสากเฮ้ย
มาเลย
บุญประจำปีบ้านเฮาเลยสาลูกเอ้ย
อ่า มื้อนี้ก็คนลงมาหลายอยู่เนาะพี่น้อง เอ้ย
สีตาวาทิติจานามามิโอเดอร์ อิมัง บังสุกูลังโภชนะภาชนังกัปปาลุขังไอลูกหรือหลานโอหรือเม
แล้วก็ตั้งหาอีก
ไม่มาห่มหับจับเอาประการที่สอง โอกาสาวันทามิปันเต สัง ทิติจานามามิ อิมัง บังสุกูลัง กัปปาลุขังโภชนะภาชนังปัจจยทานัง โภติตาวา ทิติจานามามิ อาโหพุทโธ คุณมาพุทธเจ้า ลงมาเป็นคนเพื่ออุทิศอา นาหานายที่ว่านางสีตองบอกเห็นตาแม่ที่ว่านางเป็นที่เบิ่งของเรา เอายินดีให้ทานการให้ของเพื่อให้นั้นก็ขอจงเงียบหลัง ทุกตนทุกคนขอข้าเถิดโอกาสาโอกาสาปฏิปตังอาหังพุทธามาสาธุ
เยอะรับละ
แขนได้แขนแขนขึ้นนอดเมืองถึงแขนแก้วขึ้นนอดแล้วจึงตามมากองทาน อีทังทานังเมนิพานังปัจจโยตุอันหนึ่งนั้นข้าวน้อยยาวีข้าวดีจอนพรข้าวอ่อนกินหวาน ผู้ข้าให้ทานให้เป็นโคจาพานไก่ขึ้นเมืองพา ให้ผู้ข้าทั้งหลายได้เห็นหน้าพามีใจมาทุกคนทุกคนขอข้าเถิด โอกาสาโอกาสาผู้ข้าทั้งหลายได้เอาเข้าใส่บาตรญาตินำคำจังหันให้เป็นทานให้ไปหอดบริวารเจอสายพี่น้อง ยอบองพาขึ้นหอดมือ
ขาวแห้ง
เชื่อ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  วันนี้จะมีเพลงก็ได้ดอกบัตร ยานจะมีแล้วบัตร คือเลิกจะได้ในเรื่องนี้นะ
แบบนี้ก็งามนะ
เสื้อคู่บ้านเลย ยังได้หลายอัน
ไปเชื่อเขาบูชา
เอาไปเสื้อวะ ตอนนี้เฮาเสื้อบ้านแล้วทุกคนถ้าอันญาติน้ำแล้วก็เสื้อข้าวพันก้อนเสื้อข้าวอันนั้นแล้วก็เมื่อทุกคนเลย
คนบ้านแล้วแล้วก็เพิ่นก็มาซื้อว่าสบัน
สองร้อยห้า อยู่มันได้โต อ่า ก็มีลูกนี่มา
ก้อนเดียวบ่เฮ้ย ปอนบัตรแล้วแล้วก็มาซื้อข้าวบูชาพี่น้องเอ้ย โอ้ทีมงานนะก็ลงหมดเฮิรนได้เนาะ ใจแล้ว ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะ
เย็นพวกอยู่เออแต่ว่าแม่ห้างมีแม่นแม่ห้างน้อยแต่แม่ห้างเยอะกันเย็นเล่ากับผู้บ้านนั่งทางกลางกินเออ
อะระหะโต
ยาทองได้ลูกไม่ได้
ลูก เต็งว่าเต็งนอนแล้วได้เต็งรักก็ว่ายังเขาว่ามาบ่หานนั่นน่ะ ลูกไม่ได้เลยลูกเพิ่มยังลงจังหันน่ะเต็งเบิ้ง ให้เชื่อไหมล่ะให้เชื่อไหม เชื่อผู้อ่านนะ จะลง เชื่อผู้อ่านผู้อ่านนะจำอ่านนี่อันนี้กับลูกเขาอยู่ไกลกับกินน้ำเมาผู้อยู่เคอนี่ล่ะ แน่แล้วบักแอนเนาะ เพิ่ก็ถามคืนนี้ก็ ผมเนี่ยกินซ่อนคืนนี้ได้ค่ะ
ตัง วิอา ตุติตุติยาม
ตักบาตรหยาดน้ำแล้วก็เดินทางกลับเพื่อนเนาะ มาเฮิรนแล้วทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้สามีก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย